ปาดแรงชิบหายเลยเนี่ยสมชื่อเลย
First blood.
เฮ้ย
Rings far, ladies. Oscar Mike.
เฮ้ยขโมยปืนกูไอ้เหี้ยนี่
Shield.
โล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 
นี่ไง
เรียบร้อย
Pop in the chimney.
สามตัวอีกตัวอยู่ข้างล่าง
Oscar Mike. I'm spotted.
วะ
Give my shields a recharge.
นิวเคลียร์นิวเคลียร์
Taking a knee. Patching up.
โอ้มาเลยชาร์จเลยเปิ้ล
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่ตาย ยิงไม่โดนเลยอีกแล้ว ปืนนี่
เฮ้ยข้างบน
แล้วลงมากันหมดเลย นี่ลมควันลมควัน
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหนมองไม่เห็นละ เย่
ตัวมันอยู่ไหนวะ
Healing. Watch my back.
เฮ้ย
ตลกว่ะ
เป็นกล่องไว้ละ
Shields a recharge.
ตัวควันมายิงไม่เห็น
กูว่าอยู่ใครไม่เนียนอยู่บนหัวพวกมึงไอ้เหี้ยเอ้ย ลงไปเป็นกล่องเลย
วิชาบังตาเจ็ดวช้า
เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นกล่องซะแล้ว
เป็นกง เฮ้ย มาอีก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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน
ไอ้สัสไม่ยิงโดนกูล่ะ
กูไม่มีกระสุนแล้ว
เฮ้ยชี้สัตว์
กระสุนกูเพิ่งโดดมาไอ้เหี้ย เกาะม่วงแตก
ล็อกไป ง่วง
บนหัวกู
เอาชักปลั๊กออกไปเลย
ชักวักเลยอ่ะ
เออกูยิงอยู่ดีอะแม่งกลายเป็นกล่องอะทั้งที่ยิงไม่โดนอะ
Double time.
ขอบคุณ
เหี้ย
Give me a sec. Recharging. You drive. I'll shoot.
ควักปืน
ไอ้ใครขับอ่ะ นี่มันขับเหรอ
กู
ไม่เอานะขับดีๆนะขับดีๆนะ
<laughs> ความจำยังชัดเจน
อันนี้ผู้โดยสารเยอะนะผู้โดยสารเยอะเต็มคันรถ ถ้าผู้โดยสารคนเดียวผู้โดยสารคนเดียวก็โอกาสก็เสี่ยงอยู่แต่ผู้โดยสารหลายคนนี่กูโคตรเสี่ยงแล้ววะเนี่ย น่ากลัวที่ไหน เนี่ยภาพมันจำอ่ะ
<laughs>
เอ้า นี่อันตีมึงพังแล้วไหมมอน
หืม
โดน
เอ้า
โดนไอ้นี่หมุนหมุนนี่เบียดแม่งหายไปเลย งงเลย
เทนทิเคิล
เทนจะคืนเลย
อะไรขึ้น
ถึงชอบใช่ไหม
ก็มีบ้างนะ
อืม
ก็ไม่ปฏิเสธหรอกนี่
มีบ้าง
ปฏิเสธเดี๋ยวจะบอกว่าตอแหล เจอ นู่น
Enemy over there.
กำลังเข้าใกล้ 100 เมตร airdrop ปะวะ ใช่ปะหรือไม่ใช่
ใช่ ระดับของเรา
น่ะมันอยู่ตรง airdrop อะนั่นแหละ ให้กูไปแก๊ง
พยาน
โดรน
ซัส
โดรน
ซัส
เอ้ยมันเอามันเอ้ยมันได้ว่าเย้ มาดิ
เนี่ยยิง ไปเลยไป
โดรน
Dropping the pain.
หายกาวแป๊บ วะ
โดรนปลาโดรนเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดวงตาทะมึงทึงเหรอ
Giving him the chip. The beat on last.
กู
Shields a recharge.
เปิดควันให้
อุ้ยสัส
ไม่เอาวะ ไป
What the fuck
แม่งลากได้ยังไง
ทำไมกูยิงมันไม่โดน คืออะไร กูไม่เข้าใจงงมาก ความเข้าใจกูติดลบมากเลยเมื่อกี้ต้อง กูยิงมัน เคลียร์ซ้ายแต่
มึงคิดดูแล้วกันไอ้เหี้ยลากกูเนี่ยต้นบันไดยันปลายบันไดอะไอ้เหี้ย
What the fuck How
กูไปหาที่ลากชาร์จไรเฟิลดีกว่า
เบื่อกูเหนือมันด้วยจิบหาย
คุณยิงกูทำได้ยังไงกัน
Recharging shield.
สมแล้วล่ะที่เป็น Apex Legends เนี่ย Legend กันทั้งหน่วยเลย ที่โดนอีกละ ยี่แล้ววงเราด้วยเหรอ
ใช่
เออสองตีด้วยนะ แต่มันเห็นเราหมดเลย
ยิงโดรนดิ
โอเควะ
โดนไม่ขยับไปเรื่อยอ่ะ
ยิงได้ยิงปัดยิง
กูว่าละ แค่นั้นโบอัดหน้ากูโอ้
Reloading.
ไว้ไว้ดู
<laughs> เรียบร้อย ไม่ใช่กูไม่ใช่กู <laughs> ไม่ใช่กูเออ game over กูยังไม่เชี่ยวชาญพอต้องใส่กูต้องไป นั่นไง Apex Training
เล่นเองไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้มันเฮ้ยมันโชว์เซียนมันโชว์เซียน
ยิงยิง เออเอาช่วยเพื่อนก่อนเอาตัวเดียวของเพื่อน
How about the Chamonix
Give my shields a recharge.
ไอ้เหี้ยไปไหนวะ
ไปไหนแล้ว
วนแยกล่างอยู่ไอ้เหี้ย
Throwing thermite. New kill leader. Watch your six. Frag out.
เฮ้ยระวังนะมีคนน่าจะมีคนมาตุ๋ยได้ยินเสียงอยู่ออฟสิน
อือฮึ ควันมาละ
สามตัว
สบายมาก อู้
I need shields.
เฮ้ยก่อฟ้าเหรอ
ใช่ใช่
ข้างบนหัวมันอยู่บนหัว
Double timing it.
ตัวปลอมด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีสโคปหาไม่เจอไอ้สัส
Giving him the chimney.
เฮ้ย
ว่ายิงไม่โดนเลยอ่ะสโคปมึงเล็กเกิน เออยิงแม่งดิ
เอมี่ดาว
เออยิงแม่งดิ
Enemy shield.
Broke the enemy shield
แม่งเป็นควายลุมยิงแต่กูเลย
ตัวนึงไปไหนวะ
อยู่ข้างบนหมดเลยออฟสิน
กูชุบมึงก่อนดีกว่ากูชุบมึงก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
เออกู
You'll be all right. I gotcha.
เออ กูวิ่งลงไปใช่ไหมกูหันไปใช่แม่งคายอยู่ข้างบนกันหมดเลย
เสียงมันอยู่ข้างล่างไง หูฟังกูกลับด้านเหรอวะ
คอยประกบเพื่อนก็พอแบบพอมันแม่งเข้าเพื่อนเราก็ยิงอัดเลย วิสไนไอ้เหี้ยกูเกลียดจังเลยอย่างเงี้ย
Already on my mark. Firing for effect.
Scanning the area.
เฮ้ยระเบิดโอ้
Frag out.
เอามาโยนกลับโยนมาโยนกลับอ่ะ
Crack that hooligan shield. Reloading.
ก็แตกก็แตก
ปืนที่อะไรวะ
ไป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 
Down to target.
down the target
Taking a knee. Patching up.
recharge กูรีเลือดแป๊บ
โอ้ย
Hold tight. Got your back.
กูรับกระสุนให้เพื่อนหมดเลยไอ้สัตว์
ทำได้ดี
กูวิ่งมาแม่งโดนเฮาออกเลยยิงอัดลูกซองอัดเหี้ย
Giving my shields a recharge. I'm using a Phoenix kit.
โคตรแบกอะพี่
Backpack here. Level 4.
ไม่มีโล่เลยเหรอ Jesus
I found a hop up here. Turbocharger.
เพื่อนเอาโล่ชุบไปเพื่อน <laughs> กูมีโล่ชุบให้นะ กูโยนโล่ชุบไปอะ
Knockdown shield here. Level 4. Gonna need one of these if you're bleeding out.
เอาโล่ชุบไปเลยนะ เออ
แล้ว
กูรู้สึกว่าถ้าเกิดกูเอาไปกูไม่น่าจะใช้ได้จะประโยชน์สูงสุด
เรียกคุณสิบไอ้สัตว์
คุณสิ อ๋อ
ไม่ได้ใช้
ใส่ R99 แล้ว เฮ้ยมีเซนแนล
มี Sentinel ให้เล่นอยู่
แต่กูว่า
เล่นให้ก็ได้
เนี่ยเนาะวงมัน
ทำเหี้ยอะไรอยู่
อ๋อ อืม
แต่เกาะเอกไม่มีเลย
เอ๊ะแม่นจัด
Mike, spotted. Up in the chimney.
เหี้ยควันหนาจัดจนสแกนไม่เห็นอ่ะ
Cracked an enemy.
อุ้ย
ตายไปเลยวะ
Care package. Aye. Up in the chimney.
เปิดควันรูทของกันแล้วกัน
Only one squad left.
กระสุนไม่มีว่ะมันไม่มีกระสุนนี่ว่ะ ควันหนาเลยอะ
ไอ้ตรงที่กูมาร์กอะที่สุดท้ายแล้ว
ตีท้ายนี่ว่ะไม่มีอันตีว่ะ
Give me a sec. Recharging shields.
บอกกูว่าไม่มีแล้วไม่ได้รู้
เข้าวงอย่างเดียว
Giving him the chimney.
ขอรู้ก่อนดีกว่า
ไม่มีกระสุนแล้วไหมถ้าบอกว่าจะรู้กระสุนนะ
โอ้เฮียไม่มีเฮียเลย
เฮ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้ เอาวะ โอ้ โอ้ไฟ
โอ้ยโดนระเบิดไฟไอ้เหี้ย
โดนสวนคืน
ไอ้สัตว์ เลยเหี้ย
หมื่นคิว
ของปลอมแน่เลยเหี้ย
เฮ้ยดูก่อนนะดูก่อนนะ ต้องรอดูก่อน
ดู ไม่มีปืนเลย
เจอกระบอกเดียว กระบอกเดียวแม็กเดียว เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ของปลอมนี่หว่าไอ้
ไอ้เหี้ย 500กูไปแล้วกูเพิ่งเจอปืนนี้
One more, one more, one more.
เฮ้ยมันบอกว่าปลาร้าหมดออมสิน
โอเคนะโอเคนะ
ต่อยแม่
มึงรู้ไหมว่ามันแค่มันกด E รัวๆเพื่อต่อยไอ้นั่นนะ
<laughs> จิรันต้ามันขโมยธนูมันเอาธนูมาที่คืนแบบ
เออ ผมคิดว่าโชคโชนขนาดไหนยิงไอตัวโดรนยิงล้มอ่ะ เอาเชี่ย
เฮ้ยไม่ตายเฉยเลยไอ้พวกเนี้ยโอ้ยอะไรวะ ไม่ โดดลงมายิงต่อ ตัวโคตรขี้โกงเดี๋ยวไม่เห็นข้างล่างวะมันนั่งอยู่
อ่า
ไอสัตว์ธนู ไอหมอ
อืม Yeah Fake 500